กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผมปี้ Nan Neng นะครับ บ่ได้อัปเดตสวนมาเมินหลายวันนะครับผม วันนี้จะมาอัปเดตพ่อง อย่างเช่นต้นบอนไซเนี่ย เฮาจะต้องมาสังเกตเป๋นระยะระยะนะครับ มาหื้อความฮู้เป๋นระยะระยะว่าเฮาจะสังเกตอย่างใดต่อไป ในเมื่อ EP ที่แล้วเนี่ย เฮาได้สังเกตกั๋นไปแล้วนะครับผม สำหรับ EP นี้ก็จะมาสังเกตกั๋นแหมกำนึ่ง บางคนก็จะถามว่าสังเกตจาใดปะล้ำปะเหลือปี้หนาน อันนี้สังเกตผ่อยอดเขาอะ แต่ก่อนเนี่ยมันอ่อนอยู่ อันนี้ก็อ่อน เฮาจะรอหื้อยอดเนี่ยอ่อนๆ เนี่ย มันแก่นะครับผม แล้วก็ต๋อนนี้ต๋ามกิ่งต่างๆ เนี่ย เขาจะเริ่มมียอดอ่อนโป่งออกมาน้อยๆ นะครับผม แล้วก็ต้นนี้ก็เหมือนกั๋นนะครับ เฮาก็จะรอลักษณะหื้อเขา ใบพวกเนี้ยเขาแก่ก่อน แก่จาใด แก่เป๋นอย่างเอี้ยนะครับผม หื้อมันเขียวอย่างเอี้ย อย่างใบเก่าเนี่ย ใบเนี้ยจะหล่นไปก่อน แล้วมันจะมากลับมาเขียวแบบนี้ เฮาก็จะเริ่มมาแกะ มาอย่างต่างๆ นะครับผม แกะออก เพราะว่ามันเริ่มอยู่ทรงละ พอมันอยู่ทรงละกิ่งใหม่เริ่มออกนะครับ กิ่งใหม่เริ่มออก ถ้ากิ่งใหม่ออกแล้วเนี่ยมันจะบ่คืนตั๋ว จะบ่คืนตั๋วละ เพราะว่ากล้ามเนื้อตี้เฮาบิดเฮาดัดนั่นน่ะ มันอยู่ตั๋วแล้วนะครับผม เนี่ย ก็จะเริ่มเป๋นแบบนี้ขึ้นมา มียอดมีอะหยังโป่งขึ้นมาแหมใหม่นะครับ ต๋ามต้นต่างๆ อันนี้ก็จะเป๋นต้นตี้เรียงกั๋นไว้ แล้วก็ทำขึ้นมาพร้อมๆ กั๋น นี่ก็จะเริ่มมีกิ่งมีก้านขึ้นมา ตั้งขึ้นมาโชว์ออกมานะครับ มีกิ่งมีหยังออกมา งามขึ้นมาแหม ปะเลอะปะเถอนะ ก๋านสังเกตก๋านทำบอนไซก็จะใจ๊เวลาเหมือนกั๋นนะครับผม นี่จะปามาผ่อต้นนี้ครับ ตี้ทำล่าสุดนี่ แล้วก็น้ำท่วมน้ำหลากพ่องอะหยังพ่องนะ แป๋งหัวไปนะครับผมเนี่ย อันนี้จะเป๋นใบอยู่ตรงปุ้น นี่ มันก็จะเริ่มมีตะปุ่มตะป่ำขึ้นเหมือนกั๋น อนาคตก็จะมีกิ่งน้อยกิ่งสาขาหยังขึ้นเหมือนกั๋น แต่อันนี้มันทำใหม่นะ ก็จะเริ่มอยู่ทรงนะครับผม แล้วก็ถ้าเฮาต๋อนใบหมด เขาก็จะเริ่มแตกยอดเหมือนกั๋น แต่ว่าเฮาจะต้องก๋านหื้อเขาฟื้นตั๋วสักหน่อย เพราะว่าตั๋วนี้เฮาแต่งโชว์รากตวยนะ เฮาก็จะบ่ตัดใบเก่าละ เฮาจะป่อยหื้อเขาสมบูรณ์เต็มตี้เลยนะ จะเลี้ยง รอเลี้ยงไว้อย่างอี้นะ ตากฝนไว้เลยนะครับผมนี่ สำหรับต้นนี้นะ ลวดมาผ่อต้นนี้กั๋นพ่องนะครับผม สำหรับบะขาม ก็เริ่มมียอดสูงขึ้นมา เริ่มมีกิ่งแตกออกแหมนะ เห็นก่อ มีกิ่งมีสาขาแตกออกแหม แล้วก็เริ่มมีกิ่งใหม่ขึ้นมาแหมด้านนึ่ง เริ่มมีเขียวๆ นะ เฮาก็หันอนาคตแล้วนะครับ ว่าจะเป๋นจาใดนะครับผม ต่อไปเนี่ย ก็จะเริ่มมีสองกิ่งขึ้นมานะ เหมือนตี้เฮาถ่ายมาตะกี้เหมือนกั๋น ปุ้นตี้เรียงอยู่ปุ้นนะครับผม นี่ก็จะเป๋นต้นทดลอง ก็จะเริ่ม แก่ มีอายุตี้แก่ขึ้นมา กิ่งก้านก็จะเริ่มแก่ ถ้าแก่เขาอยู่ตั๋วปุ๊บ เฮาก็จะเริ่มแกะ แล้วก็จะต๋อนจะใดก็ว่ากั๋นกำนึ่งนะครับผม อันนี้จะเป๋นต้นตี้โดนน้ำท่วม แล้วก็หันเขียวๆ มา ผมอัปเดตมาตลอด บ่าเดี่ยวนี้กิ่งออกเต็มเลยนะครับผม นี่ แวดเลย แต่เฮาจะป่อยไว้อี้ก่อน เฮาจะผ่อกิ่งไหนเหมาะ กิ่งไหนสมบูรณ์ เฮาจะก้อยตัดก้อยลิดต๋อนตี้เขาออกใบเป๋นใบย่อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป๋นแหมต้นนึ่งตี้เริ่มขึ้นมาเนี่ย ก็โดนน้ำท่วมเหมือนกั๋น ก็อยู่นี่อยู่นะครับผม จากก๋านสังเกตแล้วนะครับผม ก็นั่นละ มันต้องรอแหมระยะนึ่งนะ ระยะนึ่งก็ประมาณเต้าใด ประมาณ 15 วันนะครับผม จ๋นกว่าใบของเขาเนี่ย มันจะแก่ มันจะเป๋นแก่ เป๋นใบมะขามแก่กับใบมะขามอ่อนเนี่ย เฮาผ่อมันตึงจะฮู้นะครับผม ถ้ามันแก่แล้วมันจะแข็งเลยละ รอบๆ ใบนะ ถ้ามันแก่แล้วเฮาจะมาแกะ แล้วก็จะมาอัปเดต มาทำ มาตัดแต่งอะหยังกั๋นต่อไป สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เอาต้นไม้ สาระเรื่องต้นไม้บอนไซมาอู้กั๋นยามว่างๆ วันนี้วันหยุด วันสบายๆ ฝนก็ยังตกอยู่นะครับ นี่ ซุยๆๆ ยืนตากฝนอู้นะครับผม ก็เอาต้นไม้ต้นตอกอะหยังตี้ทำบอนไซนั้นนะมาหื้อกั๋นผ่อนะครับผม ว่าหลังจากน้ำท่วมแล้วเป๋นจาใด เป๋นจาใด สำหรับต้นไม้เนี่ยมันบ่ค่อยหยังเต้าใด แต่ว่ามันจะเติบโตจ๊าเต้านั้นนะ เพราะว่ามันบ่ค่อยมีแดดนะครับผม ครับ ถ้ามันมีแดดแล้ว แดดส่องแสงปุ๊บ ต้นไม้จะฮอบแสงแดด มันจะเติบโตไว เพราะว่ามันจะสร้างอาหารอะหยังขึ้นมาได้แหมนัก แล้วมันจะโป่งเติบโตไป ช่วงนี้มันก็จะดรอปๆ นะ ต๋ามสภาพดินฟ้าอากาศ แต่ก็จะมียอดอยู่นะ เพราะว่ามันได้ฮับน้ำ มันสดชื่นนะครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้กับผมปี้ Nan Neng ต้องล่ำลาทุกคนไปก่อนนะครับ ก็หวังใจว่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่ชื่นชอบไม้บอนไซอย่างต่างๆ เนี่ย เป๋นก๋านตี้เฮาเฮียนฮู้นะครับ แล้วก็เป๋นก๋านตี้เฮาจะต้องสังเกตว่า เอ๊ะ อายุเขามอกใด ใบเขามอกใดนะครับ เฮาถึงจะแกะจะดัดต่อไปในขั้นตอนต่อไปอะ แล้วก็จะใจ๊เวลามอกใด เฮาก็จะมาดัดกั๋น ทำกั๋น อัปเดตกั๋นไปเรื่อยๆ พร้อมข่าวสารสาระอย่างต่างๆ เหตุบ้านนะ เหตุท้องถิ่นเนี่ย เฮาก็จะเอามานำเสนอหื้อปี้ๆ น้องๆ ลุงป้าน้าอาได้ฮับชมกั๋น สำหรับคลิปนี้กับผมปี้ Nan Neng ต้องล่ำลาทุกคนไปก่อน ขอหื้อทุกคนตี้ผ่อคลิปนี้อยู่จงหิมะกะขึ้น โชคดีมีเงินใจ๊ ถูกเลขถูกหวย เจริญในหน้าที่ก๋านงาน เจริญในชีวิต ประสบความสำเร็จในชีวิตและก็หน้าที่ก๋านงาน จงมีอายุ วรรณะ สุขะ พละ และภาสการอันจุ่มเนื้อและเย็นใจ๋ จงเจริญทางโลกและทางธรรมกู้หัวตั๋วคนนะครับ กับผมปี้ Nan Neng ต้องล่ำลาทุกคนไปก่อน ปะกั๋นในคลิปหน้าครับผม กราบสวัสดีครับ ฝนตก ดู